กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดกู้สู่สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้อง มาเห็นเพิ่นดำไฮ่ดำนาเนาะ ฮ้อนแดดฮ้อนนาย เอ้า ผู้นี้คืออยู่ไกลแท้อันนี้ เจ้าบ่คาแต่กองก้นบ่จัก <laughs> สบายดียังล่ะ คักเด้อเนาะ ดำไฮ่ดำนาไวดีนี่ ก็บ่ไวแล้วเนาะ ฮอดเดือนมันน่ะ โอ้ บนดิน สบายดีเอื้อย <laughs> ดำไฮ่ดำนาเรียบร้อยเนาะ แล้วจักไฮ่ได้เอื้อยมื้อนี้
ห้า
ห้าไฮ่ โอ้ คือยังบ่ทันฮอดไสจ้ะ ยังเช้าอยู่เด้นี่ ห้าไฮ่แล้วบ่ อ๋อ โต เห็น
ยันกันน้ำ
อ๋อ โดย มีน้ำมีในแท้ทางนี้บ่ ทางบ้านเฮาคือบ่มี เนี่ยเพิ่นว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะ โดย โดย
กาก็ยังน้อยอยู่ ขาวน้ำหนำ น้ำสิแห้งป่า
โดย ฟ้าวดำติ ฟ้าวแล้วบ่
ได้แต่เสาร์อาทิตย์นี่แหละ
อ๋อ คำว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ได้ซะ จักหน่อยไปโรงเรียน ใช่เฮ็ดนาตะกร้าเอื้อยเฮาใช่น่ะ
นี่เฮ็ดนาเขาได้นาเขา
อ๋อ เอื้อยมาเฮ็ดนาคนอื่นอีกบ่ อ๋อ
นาเจ้าของนา 18 ไฮ่ แคมทาง
โอ้ ได้ข้าวจักสอบเอื้อยแต่ละปีนะ
นาตัวเองได้ข้าว 30
อ๋อ จักคนกินบัดนี้
ห้าคน
ห้าคนคือเก่าเนาะ โอ้ โดย โดย เอื้อยเป็นคนบ้านใดน่ะ
คนในบ้านนี่แหละ
คนในบ้านนี่บ่ นาเจ้าของน่ะ 18 ไฮ่ติ
เฮ็ดนาเขา
โดย
เจ้า
ยังว่าอยู่ จักเพิ่นคาเฮ็ดหยัง อยู่ไกลกว่าหมู่แท้ ยังว่าอยู่พู้น
คาแต่เว้า
คาแต่เว้า <laughs> โดย โดย กินข้าวกันแม่งซะเอื้อย มื้อนี้ดำไฮ่ดำนา
ป่นปลาดุก
โอ้ สะพอแล้วซั่น ถึงว่าได้หาให้ <laughs>
ใช่
โดย โดย ใช้สมองพักหม่องเซาเอื้อย เอ้ย พุ้นเนาะ โอ้ พุ้นเนาะ โดย เพิ่นดำไฮ่ดำนากันเบิดแหละ
ทางบ้านก็ได้ดำบ่
ยังเด้อเอ้ย จักยามใด บ่มีน้ำนี่ใน ลำได้จักมื้อแล้วเอื้อยนี่
ก็ได้ดำนา 3-4 มื้อ
โอ้
นาแม่ก็มาดำมื้อนี้แหละ
โดย โดย เอ้ย เฮ็ดสองหม่องบ่ อ๋อ
นาเขาอันนี้ นาเจ้านั้นมีเงินแต่นี่
คักแล้วจ้ะ ทางบ้านยังบ่ได้มีหยังอยู่
เขาเฮ็ดทางหมดเลยนา
หึ
เขาเฮ็ดหนทางหมดเลยนา
โอ้ เฮ็ดหนทาง
นาสิไปหาอยู่
โอ้
เฮ็ดทางเด้
โดย บ่ได้จ้างบ่เอ่ย
บ่ได้จ้าง มีเงินจ้าง
ใกล้สิแล้วเลย ใช้สารมาอันอีกสี่ไฮ่อยู่ไส
ฮะ
ที่บ่ดำแล้วมื้อนี้
อยู่ลุ่ม มื้อนี้นั่นเด้ เทิง
โอ้ ตรงเทิงพุ้นบ่ โอ้
ดำไล่น้ำ น้ำยังหมดเลย ดำก้อน
โดย โดย แต่ซุมื้อนี้สมัยใหม่แล้วก็ผู้หว่านก็หว่านเนาะ ผู้เพิ่นหว่านเอาก็หว่านมื้อนี้ ผู้ที่เพิ่นมีเงินรุดไฮ่รุดนาใหม่นะเนาะ เพราะว่าอันนี้มันบ่ได้ คือสิมันไฮ่น้อย
ได้แล้วมันเป็นหญ้า
โดย มันต้องมีไฮ่ใหญ่น้ำเซตลอด น้ำมันหญ้าขึ้น ปีนี้ยังบ่ได้ปักกกข้าวจักกกอยู่เฮากะ <laughs> ผู้นั้นน่ะผัวบ่ย่างมาน่ะ
แม่
โอ้
ดำมันก็เป็นดิน
โดย โดย คักคัก ດຳໄວເນາະ. ເພິ່ນຈ້າງອັນດຳໄຮ່ດຳນາຢູ່ບ້ານເທົ່າໃດເອີຍດຽວນີ້?
ດຽວນີ້ນະກໍຈ້າງວັນ 60 70.
ດຽວນີ້ນະ? ຖືວ່າຍັງຖືກຢູ່ເນາະຕອນນີ້ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ ອັນຢູ່ໃນຊ່ວງຄົນຍັງບໍ່ດຳໄຮ່ດຳນາເນາະ. ຖືກຊ່ວງຄົນທີ່ດຳໄຮ່ດຳນາ ໃຜມັນນະ ມື້ເປັນແສນພຸ້ນບໍ່ເອີຍ?
ຜູ້ເຂົາມີເງິນຜູ້ເຂົາຈ້າງພຸ້ນແຫຼະ. ຖ້າມີຈ້າງສ່ຳນັ້ນກໍມີຜູ້ປະເດ້.
ແມ່ນໆ ຖ້າບໍ່ຈ້າງເປັນແສນກໍບໍ່ມີໃຜໄປແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າໃຜກໍດຳໄຮ່ດຳນາມັນເນາະ. ໃຊ້ປຸຍແຕ່ລະອັນແຕ່ປີນີ້ໃຊ້ຈັກສອບເອີຍ?
ປີລະສອງສອບ.
ປີລະສອງສອບ. ປຸຍນີ້ເທົ່າໃດເອີຍດຽວນີ້ ຄືວ່າແພງຄັກແພງແນ່ແທ້?
ແພງລະປີນີ້ຈັກຊິໄດ້ຈັກສອບ 600,000 ປາຍລະ 650,000 ແຫຼະ.
ສອບໜຶ່ງນະ ປຸຍຫຍັງນະ?
16-20 ຫັ້ນແຫຼະ.
16-20 ຄືຫຍັງ?
ປຸຍອັນນີ້ເດ້ ປຸຍກາງູກັບໄຜນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ວ່າປຸຍກະແພງ.
ມັນບໍ່ໃຊ້ບັດ
ກະໄປຫາ ບໍ່ໃຊ້ ເຊົ້າຈອບແລງກໍບໍ່ໄດ້ນ້ຳມັນກະ.
ໂອ້ ນ້ຳມັນກໍຫາບໍ່ໄດ້ຕິ?
ທ່ຽວໄປມື້ໜຶ່ງສາມໂລ ສີ່ໂລຍັງບໍ່ໄດ້ ນ້ຳມັນມາໄຖນາ.
ໂດຍ. ຍາກນຳນ້ຳມັນກັບປານນັ້ນ. ໃຄແລ້ວຍັງວ່າເຂົ້າງາມຢູ່ເນາະ. ມັນຕິດຫວ່ານຕ້ອງຊິງາມແຕ່ເບີຍເບິ່ງດິນນີ້.
ງາມເດ້ ເສືອລະ ເສືອລະຄືເກົ່າ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ດິນຊາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເປັນດິນຊາຍບໍ່ເຊື່ອນີ້?
ຊາຍໄດ໋.
ນາຕິດບ້ານທ້ອງຊິງາມແທ້ຊິເນາະ. ຂາດໄປອີກສອງຄົນເນາະ ທີ່ລຳ ຄົນໜຶ່ງລົກກ້າບໍ່?
ລົກເອງແລ້ວກໍ ລົກແລ້ວ ເຮົາກໍພາກັນມາດຳ.
ໂດຍ ມີແຕ່ລູກຊາຍບໍ່ເອີຍນະ?
ແມ່ນ ຊາຍ ສາມຊາຍ.
ສາມຊາຍ.
ໃສ່ລາຢຽບແຕ່ຕະປູມືເລີຍ.
<laughs>
ຜູ້ກົກ
ຜູ້ກົກບໍ່ນະ?
ເຮັດຍັງຈະຈົບ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຍັງມາສີ່ ຂອງຈັກສິບກ່ອນ.
ຜູ້ນັ້ນນະ ອັນດຳແລ້ວນະ ເພິ່ນໃຫ້ຂຶ້ນໄດ້ເດີເພິ່ນນະ ບໍ່ແດງບໍ່ດຳກໍໄດ້.
ໃຫ້ເຫັນຜູ້ໜຶ່ງຫຼາຍ.
จักเด้อเนาะ ดำนาสมัยสะพ่อสะแม่ก็ได้เก่งเด้ จักปีแล้วผู้นั้นน่ะ หัวแดงๆ นะ
ผู้นั้น 14 แล้ว
14 ปีบ่น่ะ
ใหญ่จักเทื่อ
บ่ใหญ่จักเทื่อ
เต้าน้อยแล้ว
โอ้ เพิ่นสุดหน้าเลยเด้อหล่าเด้อ ยังเหลือแต่เจ้าเด้อ เขตทางอาดสะพอนนั่น โอ้ เพิ่นแล้วเบิดแล้ว เราก็เรียกทางนะ
ฝนตกน้ำไหลไป
แม่น
บ้านผู้ละอยู่พุ้น
โอ้ อยู่พุ้นน่ะบ้านผัว อ๋อ
อยู่นาปอด
โอ้ โดย โดย เพิ่นทางกันเอาจักรมาดูดน้ำแซวๆ อยู่ โดย โอ้ย ฮ้อนแดดละบาดนี้ โอเคเด้อเอื้อยเด้อ ขอบใจหลาย <laughs> มาเว้ามาม่วนนำซื่อๆ ดอก ดำไฮ่ดำนา ก็ยังปีนี้ปีแรก <laughs> โดย ขอบใจหลายเด้อเอื้อยเด้อ ไปกันเด้อ โดย สู้ๆ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะมาถามไถ่เพิ่นดำไฮ่ดำนา ว่าแต่ละปีเพิ่นได้ข้าวจักสอบจักสอบเนาะ พออยู่พอกินอยู่เพิ่นน่ะ ได้ข้าว 30 สอบ จั่งใดก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็มารับชมรับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาว ทางช่องบ้านป่ามีกำลังใจได้เฮ็ดช่องถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ถ้าเฮ็ดผิดพลาดแบบใดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว บ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกู้สู่ทุกคน เจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี